สวัสดีครับยินดีรับสู่รายการครูแจสเกมนะฮะอันนี้อยู่กับบูลเลตตอมนี่มันจะไอ้บ้านมันเปก้อนเนื้อนะครับนวนก่อนหือโอ้ไอ้ถล่มนะเอาช้อปปิ้งอนครับเข้าเซเว่นแป้บนี่ กระสุนสามร้อยอ้าวชาร์จซื้อที่ชาร์จหน่อยเอ่อปืนใหม่เหรอเอาไม่ใหม่นี่ของเดิมโอเคฮะที่ชาร์จเต็มนะฮะโอเคครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยถ้าเจอตัวบ้านั่นอีกเราจะได้แบบพอจะสู้สิสู้สีกับมันหน่อยโอ้สู้สีโอ้คุณคนหม่องได้ไวเนี่ยไปเลยยอ่อ <c oughs> เอา้าไม่ใช่ทีป <c oughs> มาถึงอะไรอะไรก็จะทีปอย่างเดียวนะฮะมาต่อกัน to căn lời đi quả nó không à lột nàn chẳng quá nhìn lột nàn đi hey hey leo hey anh hey lêu đi นนบนไล่บนไล่อีชีบนไล่โอ้ดูีทัชของเกมนี้ก็ยังสวยไม่เปลี่ยนนะโอ,โ,อโอ้อะไรอ, <c oughs> อ่ะอ้าวมันค้างนะฮะ <c oughs> จัดให้นี่โอ้โหทำไมมาค้างตรงทางแบบน,นี้พอดีเลยเนี่ย I'm faster, Ah, there's that labor stability. Sigh. Quah. Sigh. Quah. I'm When does your jump ship arrive? I lost communications with Kingdom Terminal when I lost my leash. They don't know I'm alive. Ow. If he's alive, there's an evac on route to lift him out. If he dies, it'll be cancelled. simple as that. โอ้โอ้เมือ่อกี้มีปัญหาวินิดหน่อยนะดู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 ตึ้นอ้าวทางนี้ดทุกบ่เนี่ยโอต้องรองให้ขึ้นภาษาอังกฤษก่อนด้วยนะจึ๊บอะไรอ่ะไม่ซื้อของซื้อแล้วเอ่อโ้อีอ๋อ เกมนี้อย่าทิ้งโอกาสนะฮะขนาดสลด์รีโหลดได้นะฮะอ,อืออืออืออืมอืออเอาไปเต็มหัวเลยเป็นไงล่ะมึงแสบดากเลยนะสิอะไรอ่ะโอ,โ,โอ้โหเอ้ย พีเป็นไงล่ะมามาพีเป็นไงล่ะระยะแค่นี้จริงไม่ต้องสเตปอร์ก็ได้นะแต่ผมชอบแค่นั้นเองอพีเป็นไงล่ะเอาเร็วเอาเอ้โถเมียจ๋าล่วงซะแล้ว That don't make sense, though. Wasn't too long ago you would have seen that. Ethics lesson, Gray. Things have changed. nice. So you're giving up. Letting that computer take over? Fine. Go. I'm about done sitting in line anyway. Serrano under my protection. You tried to assassinate him. I had deal with you. Anyway, I'll deal with you. Robot head jerkass. What head check out? Oh, the right word. Picture beautiful. I like it. Come on, girl. Don't check out. Wow, look up. Oh, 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 don't I heard what you said. All of this. You caused all of this to settle some score with Serrano. <laughs> After all he's done. Hell yeah, I'd do anything to kill that festering pile of shit. Why? I uh, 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 more blood than you believe. Coming from you. Your band of scumbags murder children. Uh, that's what Serrano uh, me. Uh, so, what? Uh, I'll get uh, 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 the bulk of a or pirate. Yeah. My dead echo. My right. Right. Serrano tried to use us to do some ugly shit. Tried to use us to murder civilians. political rivals, witnesses. reporters, did อย่าเข้ามานะเว้ยมึงจะจับนมกูใช่ไหมกูรู้นะมึงหืนน่ะฮะใครหืนนมเล็กๆของมึงเมียบ้านกูยังนมใหญ่กว่ามึงเยอะโอ้ชิดไอ้เลวใช่ฉันไม่ต้องการนมของเองอย่ามึงอย่ามาพูดอย่างนี้นะนมฉันดีที่สุดในสามโลกแล้วจะบอกให้ เองไม่มีวันได้จับต้องมันหลอกเข้าใจไหมจะฆ่าใครด้วยมีดเล่มนี้ทนายยังซอ้อคิดจะจับนมฉันโอ้ไม่เข้าใจเลยเธอเนี่ยนมเมียฉันยังใหญ่กว่ายามมาพูดหุปากไม่อตแหล่ะเธอต้องเข้าใจมึงสินมองเธอมันเล็กนะอีสาวทอมเอ้ยผมพากอะไรเอาหาเอาหื่นอย่างเงี้ยเลยฮะ อ๋อเราไม่อยากดูแล้วเบื่อเทียงก็อย UM> ู่นั่นน่ะก็ให้คนดูดูตั้งนานนะตัวผมมันไม่อยากดูเองซะงั้นเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยจ้อโอ้ความเท่ของเกมนี้มีตรงนี้นะฮะเอ้ยลูกอ้าโอ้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 เมาเมา

ฮะ No hell no no hell on เฮ้ยตัวเขี้นี่แล้วโอ้โหไม,ไม่ไม่เ,น,เนี่ยเฮ้ยโอ้เต็มหน้าเต็มตาเลยฮะสไลด์มาเจอพอดีเลย ได้ยินเสียงไหมฮะเฮ้ยเชี่ยโอ้โหมีแต่ซพทั้งนั้นเลยฮะอืม มีศกห้อยอยู่ด้วยฮะเขี้ยงเห็นบรรยากาศทำกุ e ียสยองมากเลยเนี่ยเราเห็นกองลังครับฮ้ยทียอะไรเนี่ยโอ้ เอาเอาเมาเโอโอชาร์รอเลยฮะเอาเอาเมาเมเมาเอาาเอาเอาเออาเอาชิปหายนะอะไรเนี <su> ่ยตกไปในบ่ออะไรอะไม่รู้มันตกไปในบ่ออะไรนะ คูอแต่ว่าเราเร,นเนรีบชิ้นอันดีกว่าอ้าวปิดไม่ได้เนี่ยฮะถ้าไปทางไหนเนี่ยถ้าไปทางไหนแล้วเนี่ย ฮะอ๋อนี่ไงอืมโอ๋อย่างนี้นี่เองบุษราชาปืนล้อนะฮะเยอะฟรีชเอรเรากำล o ง t สไลด์ก็ไม่ได้โอ้ ไปไปไปต้องไปทางสว่างนะฮะ <c oughs> จึก๊กอุ้ย่องนังเทียบเลย <'re> มีเล่าให้กินด้วยทำ <c oughs> ไมเก็บกล่องนี้ไม่ได้เนี่ยกระสุนเต็มเหรอเฮ้ยเฮี้ยอีอี ออเอาสะดุดละมึงยังงล่อ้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 โอ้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 โ้โอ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 โอ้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 โ้ออ้โอ้โอ้ เฮ้ยจ้าอารมณ์นี้ยิงได้เลยนะฮะอืออือโอ้ยบ้านะมันยดีนี่ ทำทำเป็นยิงปืนใส่เราทำเปนยิงปืนใส่เหรอมานี่อีลั่นหัวกันเลยเอาจริงๆแล้วคุณไม่สมควรยืนรับกระสุนอย่างนี้นะมันไม่เหมาะนะอืม อ๋ออะไรอนะ่ะเอาลูกพี่ครับลูกพี่มานี่เอาไปนี่เอาไปอีกลูกพี่นี่ลูกพี่เอาไปอีกลูกพี่นี่ ตรงนี้แหละทิปเออลันล่นลันล่นลั่นลั่นเออนู่นที่ของมึงอยู่ตรงนูน่นไอ้ตรงน้ำนู่น โอ้ยโอ้ยโอ Arc ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอตัวใหญ่อืม no <c oughs> <c oughs> <c oughs> ้อเอฮอม ช้ชอปปิ้งกันช้อปปิ้งช้อปปิง้งใช้ชาร์จไปสามนะอืมพูดมาก โอนนี้กระตุกจั้งเลยเนี่ยขอโทษด้วยนะสำหรับการกระตุกนะชึบอะไรอ่ะ Oh. What the hell's going on, oh, man? We got bigger problems. Yeah, my girl.

อืมอีเผาแวงเลยอี๋อี๋อีอีเป็นไงละมึงเป็นไงละมึงโอ้โหน้มันใส่เดือนเลยไงวะเนี่ยนี่นี่นี่เอ้ามันเสียบซะงั้นโอ้ วิ่งมาแล้วนะฮะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอุ้ยอื้ออันนี้ต้องพึ่งฉากฮนะพึ่งฉากช่วยในการสู้รบโอ้โห โอ้เกมนี้อย่างนี้นะเฮงฮะการใช้ฉากเข้ามาประกอบกับทั้งหมดนะโอ้โอ้โอ้เชี้มันอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้โหโอ้โหเชี่ยอะไรไม่รู้ฮะภรรยาเราวิ่งแล้วนะไม่ใช่ภรรยาเราครับผู้หญิงตัวนั่งอีกนะมีไปแล้วมีไปแล้วโอ้โหโอ้โหอ้โหเจ๊ช่วยไว้นะนี่เจ๊ยังแม่นมันไม่เหมือนแกตัวไอ้ไดโนเสาร์ที่เราใช้เลยนะไอ้นี่มันดูใหญ่กว่าแล้วโหดกว่าเยอะเลยนะคอสซิล่าเราสู้ไม่ได้เลยนะโอ้ก็ตุก็ตุก็ตุก Oh! อโอ้าอ้อือหืออืมหอรอดมาได้นะฮะผมโอ้โอเคในที่สุดเราก็รอดมาจากไอสัป,ประหลาดตรงกี้อา้าวเฮ้ย เทียโอ้ยจะไปสู้มันได้ยังไงอ้าวอิชิีเป็นไงล่ะี อ้าวแอมพลอตแอมกันเราเป็นปืนนะโอ้โเขาขุมยาเหมือนกันแฮะเฮ้ อ๋อยังใช้ฉากเป็นองค์ประกอบได้นะนี่เป็นยังไงมึงนี่เฮ้ยอืมเอามีเลื่องคอปเตอร์ด้วยนะฮะโอ้โหอื้อหือนั่นยิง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 โอ้โหปืนร้อนเกินไปนะฮะ นั่นคือเจเนอลันเซลาโนนะฮะผมไม่รู้ว่าเราต้องยิงตรงไหนของมันนะเออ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 โอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้ขับรอใต้ไข่ชุดวินโดว์โอ้โหทำเอาสักกูตื่นเต้นวนเลย โอ้โหโอ้ยกอรซิล่าแม่งโคตรโหดโอ้ยอืมผมว่าผมยิงแล้วนะนี่เป็นไงอืม อืมเป็นไงเป็นไงอ,อ,อ๋อหัวหน้าเราอยู่นี่ฮะเจนเนอลัลอ้าวไปอยู่จะสูด้หมด นี่ม <journey>, ันนรกเขี네้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ลูกชายโอ้เกือบโดนแดกนั่นเอาระเบิดคาปารโง่เอาเครื่องเราก็ล่วงเหมือนกันนะฮะ i'm hungry damn kind to you to aid trishka in my rescue trishka check away please show this mutinous pile of oh, excrement our appreciation we have something to straighten out first did you kill my father i don't fuck all about you He's manipulated you. Tell her the truth. Put the gun down. Oh, ishi. You're kidding me. I am not. Your righteous indignation has cost me enough. So I'm I'm jump ship path. coming for him. I will be on board as you promised <laughs> me. <laughs> Looks like I got a new best friend. Alright, Ishi. Promise is a promise.

ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งกับเกมนี้ภาพอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะขออภัยด้วยคราวหน้าเจอกันครับกับ Bullet Storm นะผมพยายามจาซีรี์นี้เป็นซีรี์หลักอีกหนึ่งซีรีส์นะครับผมพราะกมลังกับครูแจ z สเกมครับผมขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมขอบคุณค